ระบบแจ้งผลการตรวจสุขภาพที่พบความผิดปกติหรือการเจ็บป่วย การให้การรักษาพยาบาลและป้องกันแก้ไข แบบแจ้งผลการตรวจสุขภาพที่พบความผิดปกติหรือการเจ็บป่วย การให้การรักษาพยาบาลและป้องกันแก้ไข ตามข้อ เก้า วรรค สอง แห่งกฎกระทรวง กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการตรวจสุขภาพของลูกจ้าง และส่งผลการตรวจแก่พนักงานตรวจแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เมื่อทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว จะได้รับรหัสชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านสำหรับทำการเข้าสู่ระบบ ให้ทำการกรอกชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านในช่องที่กำหนดไว้ และทำการเลือกสถานะ ในที่นี้เราจะเลือกสถานะเป็นสถานประกอบกิจการ เมื่อกรอกชื่อในช่องชื่อผู้ใช้ รหัสผ่าน และเลือกสถานะเรียบร้อยแล้ว ทำการกดปุ่มเข้าสู่ระบบ เพื่อเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบ ระบบจะแสดงหน้าจอรายการทั้งหมด แปด ระบบ ให้ทำการเลือกระบบและการรายงานที่ต้องการ ในคู่มือการใช้งานนี้ จะทำการสาธิตการแจ้งผลการตรวจสุขภาพที่พบความผิดปกติหรือการเจ็บป่วย การให้การรักษาพยาบาลและป้องกันแก้ไข ให้ทำการเลือกรายการระบบแจ้งผลการตรวจสุขภาพที่พบความผิดปกติหรือการเจ็บป่วย การให้การรักษาพยาบาลและป้องกันแก้ไขตามตัวอย่าง เมื่อเลือกระบบแจ้งผลการตรวจสุขภาพที่พบความผิดปกติหรือการเจ็บป่วย การให้การรักษาพยาบาลและป้องกันแก้ไขแล้ว ระบบจะแสดงรายการที่จะรายงาน ที่หน้าจอนี้สามารถทำการบันทึกแบบแจ้งผลการตรวจสุขภาพที่พบความผิดปกติหรือการเจ็บป่วย การให้การรักษาพยาบาลและป้องกันแก้ไข รวมทั้งสามารถดูประวัติการแจ้งผลการตรวจสุขภาพที่พบความผิดปกติหรือการเจ็บป่วย การให้การรักษาพยาบาลและป้องกันแก้ไขที่เคยรายงานไปแล้วได้ เมื่อต้องการบันทึกรายงาน ให้ทำการคลิกเลือกที่บันทึกรายงาน หลังจากที่ได้ทำการคลิกเลือกที่ปุ่มบันทึกรายงานแล้ว ระบบจะแสดงหน้าจอแบบรายงาน การแจ้งผลการตรวจสุขภาพที่พบความผิดปกติหรือการเจ็บป่วย การให้การรักษาพยาบาล และการป้องกันแก้ไขแล้ว เพื่อให้ทำการกรอกข้อมูลต่างๆลงไป ซึ่งในคู่มือการใช้ระบบชุดนี้ ข้อมูลที่ใช้กรอกเป็นเพียงข้อมูลตัวอย่างเท่านั้น คำชี้แจงในการบันทึกข้อมูลเพื่อการรายงาน จะต้องกรอกข้อมูลให้ครบ ถ้าไม่มีข้อมูล ไม่ทราบข้อมูล หรือไม่สามารถระบุข้อมูลได้ ให้ระบุคำว่าไม่มีในช่องข้อมูล ในแบบรายงานส่วนแรกทางด้านขวามือ ระบบจะแสดงวันที่ปัจจุบัน ซึ่งหมายถึงวันที่ส่งแบบรายงาน ลำดับถัดไป หัวข้อที่ 1 เป็นรายละเอียดของสถานประกอบกิจการ ระบบจะแสดงรายละเอียดของข้อมูลเกี่ยวกับสถานประกอบกิจการของผู้ที่เข้ามาใช้งานโดยอัตโนมัติ ถ้าในกรณีมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดของข้อมูลของสถานประกอบกิจการ ให้แจ้งไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบ เพื่อให้ดำเนินการแก้ไขข้อมูลต่อไป หัวข้อที่ สอง ชื่อหน่วยงานที่ตรวจสุขภาพ ให้ทำการกรอกข้อมูลชื่อของหน่วยงานที่ทำการตรวจสุขภาพ และระบุเลขที่ หมู่ที่ ซอย ถนน ในกรณีที่ไม่มีข้อมูลหรือไม่สามารถระบุได้ ให้กรอกข้อมูลว่าไม่มี ตัวอย่างเช่น บริษัทหน่วยบริการตรวจสุขภาพเพื่อความปลอดภัยจำกัด เลขที่ สี่ หมู่ที่ ไม่มี ซอย ไม่มี ถนน ราชวิถี ลำดับถัดไปในส่วนของรายละเอียดพื้นที่ ให้ใส่รายละเอียดของแขวง ตำบล เขต อำเภอ หรือจังหวัด โดยสามารถใส่เป็นบางส่วนหรือเต็มก็ได้ ระบบจะแสดงข้อมูลในส่วนของแขวง ตำบล เขต อำเภอ จังหวัด ให้เลือก เมื่อเลือกข้อมูลแล้ว ระบบจะแสดงข้อมูลในช่องแขวง ตำบล เขต อำเภอ จังหวัด ให้โดยอัตโนมัติ ยกตัวอย่างเช่น ให้ทำการพิมพ์ข้อมูลในช่องรายละเอียดพื้นที่คำว่า พญาไท ระบบจะแสดงข้อมูลที่เหลือ ให้ทำการเลือก โดยจะเลือกข้อมูลจังหวัดกรุงเทพมหานคร เขตพญาไท ระบบจะทำการใส่ข้อมูลในช่องข้อมูลต่างๆ ให้โดยอัตโนมัติ จากนั้นให้ทำการกรอกข้อมูลโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หัวข้อที่ สาม ผลการตรวจสุขภาพลูกจ้าง เฉพาะรายที่สัมผัสปัจจัยเสี่ยง ทำการเพิ่มผลการตรวจสุขภาพลูกจ้าง เฉพาะรายที่สัมผัสปัจจัยเสี่ยง โดยทำการกดปุ่ม เพิ่มผลการตรวจ เมื่อกดปุ่มเพิ่มผลการตรวจ ระบบจะแสดงหน้าจอสำหรับเพิ่มผลการตรวจสุขภาพลูกจ้าง เฉพาะรายที่สัมผัสปัจจัยเสี่ยง ทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนดังตัวอย่างต่อไปนี้ แผนก ผลิต ปัจจัยเสี่ยง ปัจจัยเสี่ยงสามารถเลือกได้สี่ประเภทดังนี้ หนึ่ง สารเคมีอันตราย ซึ่งจำแนกอันตรายที่เกิดจากสารเคมีอันตรายได้ดังนี้ ระเบิดได้ ไวไฟ วัตถุออกซิไดซ์หรือวัตถุเปอร์ออกซิไดซ์ มีพิษ ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรม กัดกร่อน ก่อให้เกิดระคายเคือง สารก่อมะเร็ง อื่นๆ ระบุ สอง จุลชีวันเป็นพิษ ซึ่งจำแนกอันตรายที่เกิดจากจุลชีวันเป็นพิษได้ดังนี้ ไวรัส แบคทีเรีย รา สารชีวภาพอื่น ระบุ สาม กัมมันตภาพรังสี สี่ สภาพแวดล้อม ซึ่งจำแนกอันตรายที่เกิดจากสภาพแวดล้อมได้ดังนี้ ความร้อน ความเย็น ความสั่นสะเทือน ความกดดันบรรยากาศ แสง เสียง อื่นๆ ระบุ ในคู่มือการใช้งานชุดนี้ จะขอยกตัวอย่างดังนี้ ทำการเลือกสารเคมีอันตราย แล้วเลือกอันตรายจากสารเคมี คือมีพิษ จากนั้นให้ทำการกรอกข้อมูลในส่วนจำนวนลูกจ้างในแผนก สามสิบ คน จำนวนลูกจ้างที่ตรวจ ปกติ ยี่สิบแปด คน จำนวนลูกจ้างที่ตรวจ ผิดปกติ สอง คน การดำเนินการ การให้การรักษา ให้ทำการตรวจซ้ำก่อนให้การรักษาต่อไป การดำเนินการ การป้องกันตัวลูกจ้าง พิจารณาให้มีการหมุนเวียน สับเปลี่ยนหน้าที่ และเฝ้าระวังการปฏิบัติให้ปลอดภัย การดำเนินการ การแก้ไขสภาพแวดล้อม ปรับปรุงระบบการระบายอากาศเฉพาะที่ให้มีประสิทธิภาพ จัดทำห้องการปฏิบัติงานให้เป็นสัดส่วน ในการบันทึกการดำเนินการ สามารถที่จะเลือกบันทึกข้อมูลโดยการแนบไฟล์ได้ โดยการกดปุ่มแนบไฟล์ เมื่อกดปุ่มแนบไฟล์ ระบบจะแสดงหน้าจอสำหรับแนบไฟล์ขึ้นมา ให้ทำการกดปุ่ม Browse จะปรากฏหน้าต่างสำหรับเลือกไฟล์ที่ต้องการแนบขึ้นมา เลือกไฟล์เอกสารที่ต้องการส่ง แล้วกดปุ่ม Open หน้าจอสำหรับแนบไฟล์จะหายไป จากนั้นให้ทำการกดปุ่มแนบไฟล์ ระบบจะแสดงชื่อไฟล์ที่ได้ทำการแนบไป หากมีความผิดพลาดในการแนบไฟล์ สามารถทำการลบไฟล์ที่แนบได้ โดยการกดที่ปุ่มลบที่อยู่ด้านหลังของไฟล์ที่ทำการแนบ ถ้าต้องการแนบไฟล์ที่ถูกต้องให้ทำตามขั้นตอนเดิมดังที่กล่าวมาแล้ว เมื่อแนบไฟล์ที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว สามารถบันทึกหรือยกเลิกการแนบไฟล์ได้ โดยกดที่ปุ่มบันทึกหรือยกเลิก ในคู่มือการใช้งานระบบนี้ จะขอยกตัวอย่างเป็นการบันทึก ลำดับถัดไปให้ทำการกรอกชื่อและตำแหน่งของนายจ้าง หรือผู้มีอำนาจกระทำการแทนลงในช่องที่กำหนดไว้ ตัวอย่างเช่น นายสวงสรรบุญมาก ตำแหน่งกรรมการผู้จัดการ เมื่อกรอกข้อมูลในการรายงานเรียบร้อยแล้ว จะต้องทำการตรวจสอบข้อมูลต่างๆ ให้ถูกต้องก่อนทำการส่งรายงาน โดยให้กดที่ปุ่มตรวจสอบ เนื่องจากจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้ในภายหลัง